สวัสดีครับนักลงทุนครับมาพบกับ Coffee Break นะในช่วงบ่ายนะจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้นะเป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์กันไว้เลยนะว่าตัวดัชนีเนี่ยมีภาพของการแกว่งตัวไซด์เวย์ในกรอบแคบๆนะครับสาเหตุหลักเนี่ยนะครับก็แน่นอนหนึ่งเลยคือเรื่องของตัวฟันโฟต่างชาติที่มีการไหลออกนะซึ่งเมื่อวานนี้เรามา พูดไว้อยู่แล้วนะครับว่าอันนี้เป็นความกังวลเลยนะว่า ในส่วนของทางด้านนักทุนเนี่ยนะค่อนข้างมีความกังวลในจุดนี้นะเพราะว่า SET Index เนี่ยสามารถที่จะ break high ขึ้นไปได้นะแต่ว่าตัว fund flow ต่างชาติเนี่ยมันยังไม่หนุนอยู่นะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นที่2นะครับคือเรื่องของการรอดูนะครับข่าวสำคัญ2เหตุการณ์นะครับหนึ่งเลยคือการประชุมเฟดในคืนนี้นะครับ2คือเรื่องของตัว trade deal นะระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนนะซึ่งจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ย มีภาพของการชะลอการลงทุนออกไป นะฮะก็เป็นไปอย่างที่เราคาดการไว้นะก็ส่งผลให้ตัว SET Index ในช่วงเช้านี้นะครับก็แกว่งตัวแคบๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน Index นะบวกมา 0.03 นะเรียกว่าทรงตัวก็แล้วกันนะครับปิดไป 1314 นะ volume การซื้อขายถือว่าเบาบางลง นะครับก็ เป็นไปตามทิศทางของภาวะตลาดที่มันแกว่งตัว sideway แคบๆนะฮะก็ทำให้ในส่วนของตัว volume การซื้อขายเนี่ยมันบางลงนะครับ 19,000 ล้านบาท นะโดยวันนี้แน่นอนครับกลุ่มที่ยังเป็น ตัวดันดัชนีเนี่ยนะครับก็เดลต้านะพี่เดลบวกมา3บาท ยังเป็นตัวเดิม นะในขณะที่พวกฮาน่า KCE พวกนี้นิ่งๆนะฮะไม่ได้บวกตามขึ้นมานะครับแล้วก็วันนี้อาจจะมีตัว AOT ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนับจากประเด็นในเรื่องของตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับที่กลับมาเติบโตได้ 1% week on week นะ ก็เลยทำให้มีแรงเก็งกำไรในจุดนี้เข้ามานะครับ แล้วก็นอกนั้นเนี่ยจะเป็นICT นะจริงๆก็บอกว่าเป็นการเก็งในส่วนของตัวหุ้นนะที่คาดหวังเรื่องของงบ Q3 ออกมาดีนะอย่างเช่น ADVANC นะครับ True Thai Oil พวกนี้เป็นต้น นะครับเราจะเห็นได้ว่าจำนวนหุ้นบวกเนี่ยน้อยจริงๆนะเช้านี้เนี่ย นะน้อยมากๆเลย คือเซ็ตเนี่ยบวกขึ้นมาได้เนาะแต่ว่าจริงๆหลักๆเนี่ยมันมาจาก พี่เดลเลยนะพี่เดลเนี่ยบวกมา3บาทนะหรือว่ามีผลกับเซ็ตก็3จุดนั่นเอง นะครับยังเป็น ตัวเดิมนะที่ช่วยหนุนดัชนีนะครับโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของ ตัวที่เป็นฝั่งลบมั่งนะครับ แรงขายในส่วนของกลุ่มแบงค์นะครับยังไม่หมดนะครับหลังจากประกาศงบออกมาดีนะครับก็มีการเก็งกำไรในส่วนของกลุ่มธนาคารเนี่ยขึ้นไป นะแต่หลังจากนั้นเนี่ยขึ้นได้ประมาณสัก2วัน นะก็เริ่มเห็นภาพของการ ถอยลงมานะซึ่งวันนี้เรายังเห็นอยู่นะครับ SCB นะลงมา2บาท KBank ลงมาบาท50นะครับ BBL บาท50นะฮะ แล้วก็จะตามมาด้วยในส่วนของ KKP นะครับ Tisco พวกนี้นะครับ โอเคส่วน sector อื่นนะครับก็จะมี GULF Energy นะครับปตท. IVL นะครับ CPN GPSC นะครับ Com7 Home Pro พวกนี้เป็นต้น นะต้องบอกว่าโอ้โหฝั่งลบนี่วันนี้เยอะนะ เนี่ยนะถ้าเทียบจากจำนวน ที่ลบกับจำนวนบวกนี่โอ้โหต่างกันเยอะเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูนิดนึงแล้วกันนะว่าวันนี้ในช่วงเช้านี้เนี่ย ฝั่งบวกฝั่งลบเป็นยังไงนะฮะฝั่งบวกนะครับมีโทษทีครับ ฝั่งบวกนะครับมีอยู่175ตัวนะฮะอันนี้ฝั่งบวก ส่วนฝั่งลบเนี่ย248อันนี้ก็ชัดเจนนะฮะว่า แม้ว่าดัชนีจะยืนบวกได้แต่ว่าภาพรวมต้องบอกไม่ค่อยสู้ดีเลย นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่ทำ52 week low นะครับตัวนี้ต้องบอกว่าโหมันมาทุกวันนะนักทุน นะเราก็เตือนกันมาทุกวันนะครับก็ อยากให้ทุนต้องได้ระมัดระวังในหุ้นกลุ่มพวกนี้นะครับ วันนี้ตัวที่คุ้นหน้าคุ้นตาจะเป็นมาลีนะเมื่อวานติดเข้ามาวันนี้ลงต่อ นะครับ โอกาจูนะครับวันนี้ติดเข้ามา SISB นะครับ EQM นะพวกนี้คุ้นหน้าคุ้นตากัน โอเคครับผมทีนี้เราไปดูตลาดรอบบ้านกันนะฮะจริงๆต้องบอกว่ารอบบ้านวันนี้เนี่ยถ้าเป็นกลุ่มเทคเนี่ยดูดีนะฮะ กลุ่มเทควันนี้โอ้โหญี่ปุ่นบวกแรงเลยนะฮะ 2% 1,000 กว่าจุด นะครับ เกาหลีไต้หวันนะประมาณ 1% กว่าๆรวมถึงจีนด้วยนะวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดี ประมาณ 0.5% นะครับฟิลิปปินส์นะเวียดนามเด้งขึ้นมานะครับในขณะที่สิงคโปร์มาเล นะครับ อินโดพวกนี้อยู่ในแดนลบจะเห็นได้ว่า ในส่วนของกลุ่ม tech เนี่ยยังคงดีต่อเนื่อง นะแต่ว่ากลุ่มที่ไม่ใช่ tech เนี่ยก็ ดูแล้วค่อนข้างที่จะซึมๆนะฮะอาจจะบวกลบก็เล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อนะดาวโจนส์ NASDAQ Future นะครับ ดาวโจนส์ลบ34นะแต่ว่า NASDAQ บวกได้ดีนะครับบวกมา121จุด ส่วนน้ำมันนิ่งๆนะ 62.5 นะครับ ราคาทองคำฟื้นตัวขึ้นมานะครับหลังจากร่วงลงมาหลายวันหลุด 4,000 เหรียญลงมานะครับวันนี้เด้งขึ้นมานะประมาณ30เหรียญในประเทศบวกมา900บาท ดอลลาร์นะครับ 98.9 นะครับประมาณนี้ส่วนบาทนะฮะแข็งค่าเลยนะ 32.3 นะครับ ดอลลาร์ 3.97 ทีนี้เราไปดูทางด้านกลยุทธ์กันต่อนะครับก็ช่วงบ่ายนี้เนี่ยทางด้านกลยุทธ์ก็แน่นอนนะจาก ในส่วนของ ภาวะตลาดในช่วงเช้าเนี่ยเราคงจะเดากันไม่ยากนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหุ้นลงกันเยอะนะลงกันเยอะนะฝั่งที่เป็นบวกเนี่ยต้องบอกมันเป็นตัว Market ใหญ่มา Market Cap ใหญ่ก็คือ Delta AOT พวกนี้นะแต่ถ้าเรามองจริงๆเนี่ยหุ้นโดยรวมส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในแดนลบทั้ง โรงไฟฟ้านะครับทั้งน้ำมันทั้ง แบงก์พวกนี้นะเพราะนั้นแน่นอนครับช่วงบ่าย นะครับกลุ่มพวกนี้น่าจะยังกดดันอยู่นะครับประกอบกับเรื่องของตัวการรอ trade deal ระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐในวันพรุ่งนี้นะครับเรื่องของรอผลประชุมเฟดในวันนี้นะครับก็น่าที่จะทำให้ตัวดัชนีเนี่ย แกว่งตัวนะครับอยู่ในกรอบนี้นะครับ1310นะครับถึง1320นะประมาณนี้นะส่วนหุ้นแนะนำนะในช่วงบ่ายเนี่ย เลือกเป็น ADVANC นะครับ True Thai Oil นะครับก็มองในเรื่องของงบ Q3 ดีขึ้นหมดเลย ทีนี้เราไปดูกันต่อนะภาพตัวสัญญาณเทคนิคนะครับผมก็ ตัว SET Index เนี่ยยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแม้ว่าจะมีการย่อตัวมาประมาณสัก 2-3 วันแล้ว นะครับเพราะว่าภาพรวมเนี่ยยังยืนเส้นค่าเฉลี่ย10 วันได้เห็นไหมฮะ ยังยืนได้นะครับแล้วก็ตรงแนวตรงเนี้ย high เดิมที่เขาเคยเบรกขึ้นไปเนี่ยมันก็ยังยืนทรงๆได้อยู่ นะครับเพราะนั้นภาพรวมไม่มีอะไรเสียหายนะครับยังไม่มีอะไรเสียหายเพียงแต่ว่า ต้องเรียนให้คุณทราบแล้วว่าไอ้ที่มันไม่เสียหายเนี่ย การที่มันยืนตรงเนี้ยมันจะมาจากพี่เดวเนาะพี่เดว มาจากพี่เดวแต่เยอะเลย นะครับเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าตัว SET Index เนี่ยจะยังให้ภาพที่เป็นบวกอยู่ นะครับแต่ว่า คำแนะนำของเราเนี่ยก็คงจะมองเป็นเรื่องของการ selective มากกว่า นะครับโดยให้อิงกับหุ้นที่เป็นงบ Q3 ดีๆนะฮะพวกนี้ก็น่าจะเห็นแรงซื้อเข้ามาอยู่ในช่วงนี้ นะครับก็ให้นักลงทุนพยายามเล่นเป็น selective มากขึ้น นะครับโดยรอบนี้นะครับก็เราคงจะใช้2แนวนะครับเหมือนเดิมเมื่อวานนี้ที่เราคอมเมนต์เอาไว้นะครับ1310อันนี้เป็นเลเวลแรกสำหรับใครที่เล่น rebound เล่นเก็งกำไรให้ดูเลเวลนี้ นะครับไม่หลุดยังเล่นได้ นะแต่ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาให้นักลงทุนเนี่ย พิจารณาในเรื่องการลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็ไปรอแถว 1,300 บริเวณเส้น 10 แล้ว นะส่วน indicator ช่วงนี้ก็จะเป็นภาพของการชะลอตัวนะครับ RSI ออกด้านข้าง MACD ก็ออกข้างๆนะครับ volume น้อยลงด้วยนะครับ ส่วนแนวต้านนะครับผมก็ให้ดูโซนประมาณ high เดิมวันนี้ก่อนนะครับประมาณ 1320 นะครับในการเข้าเล่น trading เก็งกำไร ส่วนตัวผู้แนะนำนะครับวันนี้เลือกเป็นตัว ADVANC นะครับ ก็ภาพรวมต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีแหละนะครับเพราะว่าเป็นการเบรก ตัวกรอบสามเหลี่ยมขึ้นมาได้ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาแกว่งตัวในกรอบสามเหลี่ยม เนี่ยนะฮะแล้วก็เบรกขึ้นมา เบรกขึ้นมานะครับก็ส่งผลให้ตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัว ADVANC เนี่ยกลับมาสู่แนวโน้มขาขึ้นอีกรอบหนึ่ง แนวโน้มขาขึ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ราคานะครับก็ยืนเหนือทุกเส้นเลยนะครับ ไม่หลุดเส้น10เมื่อวานย่อลงไม่หลุดเส้น10เด้งขึ้นนะครับ indicator ก็ฟื้นตัวตามนะครับ เราก็แนะนำเป็นภาพการซื้อสะสมแล้วกันนะครับรอลุ้นเรื่องของตัวงบ ของตัว ADVANC นะซึ่ง ADVANC เนี่ยน่าจะประกาศในช่วงประมาณต้นเดือนหน้านะครับ แนวรับนะครับ307แนวต้าน313นะครับแล้วก็ cut loss ที่304อีกตัวนึงนะเป็นตัว SPRC นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโรงกลั่นนะครับก็อย่างที่เรียนไปครับว่ากลุ่มโรงกลั่นเนี่ยน่าจะให้ภาพของ งบ Q3 ที่น่าจะออกมาฟื้นตัวจาก Q2 เดี๋ยวให้ดูงบ Q2 นิดหนึ่งนะฮะ นี่นะครับงบ Q2 เนี่ยติดลบนะ SPRC Q3 ปีแล้วก็ติดลบ นะครับอันเนี้ย น่าจะมีการฟื้นตัวขึ้น นะครับถามว่าทำไมถึงฟื้นตัวขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยมาจากในเรื่องของตัวค่าการกลั่น <coughs> นะครับที่ ปรับตัวมาจากบริเวณประมาณสัก3เหรียญกว่านะช่วง Q2 ขึ้นมาอยู่ประมาณ6บวกลบนิดหน่อยนะในช่วง Q3 นะครับก็เลยทำให้ตัว operating เนี่ยดีขึ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัว stock loss ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีเข้ามาเหมือนในส่วนของไตรมาส 2 ด้วยนะครับ ส่วนสัญญาณกราฟอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะเป็นภาพการเบรกกรอบระยะสั้นนะของตัว แนว เขาเรียก falling wedge นะครับเบรกขึ้นมาได้ นะครับเราก็ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย10วัน นะครับ indicator ฟื้นตัว MACD RSI นะครับ ต่อแนะนำเก็งกำไรนะครับผมแนวรับนะครับ 4.74 แนวต้าน 4.94 นะ cut loss ที่ 4.66 โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของ ทางด้านข่าวอื่นนะครับ BOI นะครับเผย ยอดขอรับส่งเสริมการลงทุน 9 เดือนนะโต 23% นะครับมูลค่าการลงทุนเนี่ยทะลุ 1.4 ล้านล้านบาท นะครับจาก มากกว่า 2,600 โครงการนะครับนำโดยอุตสาหกรรมดิจิทัลนะครับอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า CPF นะครับร่วมกับ NH Food นะครับประเทศญี่ปุ่นนะครับดำเนินธุรกิจอาหารแปรรูปจากสุกรนะครับ หลังจากตั้งบริษัทร่วมกันนะครับ แล้วก็ เพื่อใช้ในการดำเนินธุรกิจนะฮะมูลค่าประมาณ 1,800 ล้านบาท โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับในส่วนของคำถามนะครับ BH ตอนนี้ยังไม่ซื้อนะครับ ตอนนี้ยังไม่ซื้อเนาะราคาหุ้นหลุดลงมาเลยนะหลุดทุกเส้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ซื้อนะครับไปแดนซีไปก่อนนะครับ จุดที่เราจะกลับเข้าซื้อเนี่ยก็น่าจะต้องยืนบริเวณสัก175ให้ได้นะ175สผ.ข้างงบคงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับ เพราะว่าในช่วงไตรมาส 3เนี่ยนะฮะในส่วนของตัวราคาน้ำมันเนี่ยมันเห็นไหมฮะเอียงลงมาตลอดเลยเห็นไหมเอ่ย นะครับนี่ตั้งแต่ไตรมาส 3นี้เนาะ ถึง เดือนนี้ เห็นไหมราคาน้ำมันมัน ลงมาเรื่อยๆนะเพราะนั้นคงไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะสำหรับตัวสผ.นะครับ SCGP นะครับก็ให้ดูแนวคัดล้อเราช่วงเช้าแล้วกันนะครับ เป็นหุ้นเรา แนะนำอยู่แล้วนะครับ หุ้น Q3D นะครับโอเค Q3D มีกลุ่ม ICT นะครับก็มี ADVANC มี True นะครับกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ B-Grim B-Grim อันนี้นะครับก็น่าจะ เติบโตได้ดีนะครับGPSC พวกนี้นะครับ GULF Energy นะครับสองกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ ตัวงบ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ส่วนโรงกลั่นอันนี้ฟื้นตัวขึ้นนะฟื้นตัวขึ้นเน้นว่าฟื้นตัวนะครับแต่ว่าปัญหาของโรงกลั่นเนี่ยคือตัวราคาน้ำมันเนี่ยมันมีความสวิงค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะนั้น ถ้าจะเล่นโรงกลั่นแนะนำเป็นภาพของการเล่น rebound เล่นเก็งกำไรดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นไฟฟ้ากับ ตัว ICT อันนี้โอเคนะครับเพราะว่า ตัวกลุ่มไฟฟ้าเนี่ยตัวราคาน้ำมันลงมันทำให้ตัวต้นทุนแก๊สเขาเนี่ยลง มันทำให้ไตรมาส 3เนี่ย margin ดีขึ้นนะครับ GPSC ควรรอรับหลังงบ Q3 หรือเปล่า ตอบไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ว่าทีนี้บอกไปแล้วเนาะว่า ในส่วนของ งบ Q3 มีโอกาสที่จะฟื้นตัวเติบโตขึ้นนะครับ ส่วนไตรมาส 2เนี่ยที่นักทุนเห็นเนี่ยนะครับกำไรประมาณ 2,000 ล้านเนี่ยมันมีกำไรพิเศษเข้ามานะครับภาพรวมของทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยมองกำไรไว้ GPSC 1ประมาณ 1,300 นะประมาณ 1,300 นะครับส่วนนักลงทุนจะแบบรอหลังงบหรือเปล่าอะไรนี้มันตอบยากนะฮะเพราะว่างบก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร นะครับแต่ว่าถ้านักลงทุนยังกลัวๆว่าแบบโอ๊ยตรงนี้สูงไปไหมอาจรอหลังงบไหมอันนั้นก็ลองดูเป็นทางเลือกก็แล้วกันนะครับแต่ว่าโดยโมเมนตัมโดยรวมก็ยังไม่ได้เสียทิศทางอะไรนะครับสผ.ทีนี้ตอบไปให้แล้วนะครับ ตอบไปให้แล้วเนาะ ถ้าจะเอาตัวเลขเป๊ะๆเดี๋ยวต้องรอสืบแป๊บนึงเนาะ แต่ไม่โดดเด่นอะไรนะฮะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับพอดีผมจำตัวเลขไม่ได้นะฮะ ช่วงนี้มันพรีวิวออกมาหลายตัว อ่ะนี่นะน่าจะเป็นอันนี้ นี่นะครับไม่ได้โดดเด่นอะไรนะ Q3 นะครับก็อยู่ประมาณ 14,000 ล้านนะครับลบ 22% year on year บวก 3% Q on Q นะครับก็เป็นอย่างที่ทีนี้ผมบอกไว้นะครับว่าไม่ได้เติบโตไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับ MTC หลุดแล้วก็อันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ถ้าคุณเล่นแบบ trading นะครับมันควรจะต้องมีเรื่องของตัววินัยเข้ามานะครับเพราะนั้นถ้าเป็นลักษณะของการเล่น trading MTC ราคาหุ้นหลุดแบบนี้ผมแนะนำให้ลดความเสี่ยงนะครับ มารีเหมือนจะทำ new low นะ ทำ low ใหม่นี่ไม่น่าดีนะครับ ไม่ดีนะอันนี้ไม่เอาฮะไม่เอานะ อันนี้ไม่เอานะฮะ แล้วก็เป็นหุ้นที่เหมือนจะทำไอ้หลุด52 week low ด้วยพวกนี้ต้องระวังนะนักลงทุนนะไม่ใช่เห็นราคาหุ้นมันลงลงลงแล้วก็อยากจะรีบซื้อนะครับเมื่อวานนี้อธิบายไว้ชัดเจนอยู่แล้วเนาะสำหรับ เรื่องของการซื้อหุ้นขาลงนะนักลงทุนที่ ถามมาเนาะตัวมารีเนี่ยลอง ย้อนฟัง คำตอบเมื่อวานนี้นะผมอธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ KC แนวโน้มยังเป็นขาขึ้นนะยังไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ ยังยืนเกาะเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นนะแม้วันนี้จะหลุดบ้างนะแต่ก็ยังไม่ได้น่าเกลียดอะไร นะครับผมคิดว่าถ้ายืนตรงนี้ได้ก็ยังโอเคอยู่ นะครับโมเมนตัมก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของงบ Q3 นะครับอันนี้เราไม่ได้ cover เนาะแต่ว่า เป็น consensus นะครับ งบเยอะนะฮะจดแล้วก็ลืม <laughs> ไม่จดตรงไหนนะฮะKCE นะครับ KCE อยู่ที่ประมาณอันนี้เป็น consensus นะเน้นว่า consensus นะอยู่ที่ประมาณ300ล้านนะบวกลบนะ300ล้านบวกลบก็ ดีขึ้นนะเดี๋ยวให้ดู KCE นิดนึง นี่ฮะก็งบฟื้นตัวขึ้นมานะ เขาคาดการไว้ประมาณ3ล้านนะนี่เน้นว่า consensus นะครับ เอ็กโก้ลงมาต้องคัดไหม อย่างนี้ก็อย่างที่เราบอกนะฮะว่าถ้าคุณเล่นแบบแนวเก็งกำไรนะฮะเวลาหลุดเส้น10เนี่ย ย้ำเอาไว้เสมอนะฮะว่าควรพิจารณาเรื่องของการลดความเสี่ยง นะครับตรงนี้ก็คงต้องลดความเสี่ยง นะก็ต้องลดความเสี่ยงนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องถามนักลงทุนก่อนนะครับว่านักลงทุนเล่นตัวนี้นะเข้าซื้อหุ้นตัวนี้เพราะอะไร นะครับหนึ่งเลยนะสมมติว่าคุณเข้าซื้อตัวนี้ด้วยการเก็งกำไรเห็นโอ้ราคามันขึ้นมาแรงเนาะ ขึ้นมาแรงนะครับเราก็ยังไต่ระดับขึ้นยืนได้ฉันเล่นเก็งกำไรตามน้ำเขาไป นะครับอันนี้ต้องลดความเสี่ยงแล้วฮะโอเคเนาะอันนี้เรื่องของการเก็งกำไรส่วนอีกแบบนึงบอกว่าไม่ได้ฉันไม่ได้เก็งกำไรแบบนั้นฉันมีพื้นฐานนะเข้าใจธุรกิจเขานะ อันนี้นักทุนอาจจะเลือกที่จะ ถือรอได้นะแต่ว่าอันนี้ต้องเรียนตรงๆว่าทางเรา ไม่ เหมือนจะยังไม่เห็นเรื่องของตัวประมาณการงบกันแล้วกัน นะครับเลยไม่มั่นใจว่างบ Q3 เขาจะออกมาดีหรือเปล่า นะครับอันนี้ไม่ได้มีข้อมูลนะก็เลยไม่กล้าแนะนำนะครับในเรื่องของตัวงบนะครับแต่ว่าถ้านักทุนเข้าแบบเก็งกำไรอันนี้ต้องลดความเสี่ยงแล้วนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ โดยสรุปภาพรวมในช่วงบ่ายนะครับเรายังมองเป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะก็คล้ายๆกับช่วงเช้านี้แหละนะครับเพราะว่า ด้วยวอลุ่มน้อยนะครับจำนวนหุ้นบวกก็น้อยนะครับ ฝั่งลบเยอะกว่านะแล้วก็เป็นกระจายไปหลายกลุ่มด้วยนะเพราะนั้นช่วงบ่ายน่าจะเป็นภาพของการแกว่งตัวนะครับส่วนประเด็นที่สำคัญในการรอในรอบนี้นะครับก็หนึ่งเลยนะ trade deal สหรัฐจีนพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการประชุมเฟดในคืนนี้นะครับโอเคก็สำหรับCoffee Break ในช่วงบ่ายก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ